สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับคำศัพท์น่ารู้นะอ่าคลิปนี้จะมีคำศัพท์อะไรมาฝากเพื่อนๆบ้างก็รอติดตามชมได้นะคะคำที่หนึ่ง жить жить นะคะ жить แปลว่าอยู่อาศัยนะคำนี้เป็นรูป infinitive นะคะ ถ้าเราจะบอกว่าผมหรือว่าฉันอยู่ เราจะพูดว่า я живу я живу นะคะคำว่า жить เนี่ยต้องเปลี่ยนเป็น живу นะ ถ้าเราจะบอกว่าเธออยู่ เราจะพูดว่า ты живешь ты живешь นะคะ я живу ты живешь นะ ต่อมาคำว่า звать звать นะคะ แปลว่าเรียก คำนี้เป็นรูป infinitive ถ้าเกิดเราจะบอกว่าผมหรือว่าฉันเรียก เราจะพูดว่า я зову я зову นะคะ เธอเรียก ты зовешь ты зовешь นะ я зову ты зовешь ต่อมาคำว่า здесь здесь นะคะ здесь แปลว่าที่นี่ ต่อมาคำว่า здравствуй здравствуй อันนี้แปลว่าสวัสดีนะคะ เป็นภาษากันเองนะ ไว้ใช้ทักทายกับคนที่เรารู้จักสนิทกันนะคะ ต่อมาคำว่า знать знать นะคะ знать แปลว่ารู้ในรูป infinitive ถ้าเราจะบอกว่าผมหรือว่าฉันรู้ เราจะพูดว่า я знаю я знаю นะคะ я знаю ถ้าเธอรู้ ты знаешь ты знаешь นะคะ я знаю ты знаешь ต่อมาคำว่า и и นะคะ и แปลว่าและ ต่อมาคำว่า почему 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 แปลว่าทำไมนะคะ ต่อมาคำว่า приятно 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 แปลว่าด้วยความพอใจนะคะคลิปนี้จุ๋มก็มีคำศัพท์มาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะ ถ้าเกิดท่านใดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง LearnNana ของจุ๋มด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากค่ะที่รับชมสวัสดีค่ะ